ทำบุญวันละหนึ่งบาท เปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือ ตอนที่ สอง ลองนึกภาพตอนที่คุณหยอดเหรียญหนึ่งบาท ลงไปในตู้ทำบุญ หรือกดโอนเงิน ช่วยเหลือเด็กยากไร้ผ่านแอปมือถือ มันอาจเป็นเพียงพฤติกรรมเล็กๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่และทรงพลังอย่างยิ่ง ก็คือ จิตที่ตั้งไว้ ในทางพระพุทธศาสนา การทำบุญหรือการให้ทานนั้น ถ้าทำด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยเมตตา ปรารถนาดี และไม่หวังผลตอบแทนส่วนตัว จะยิ่งส่งผลดีมากกว่าการทำบุญแบบรีบเร่ง หรือทำเพราะคนอื่นเขาทำกัน หรือมีคนบังคับให้ทำ แต่ถ้าหากจะให้ดียิ่งขึ้นไปอีก คือการอธิษฐานจิตในขณะที่ทำบุญ หรือภายหลังการให้ หลายคนอาจคิดว่าการอธิษฐานจิตต้องพูดยาวๆ ใช้คำสวยๆ หรือทำพิธีอะไรซับซ้อน แต่จริงๆ แล้ว การอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุด กลับเรียบง่ายที่สุด บางคนเพียงแค่หลับตาเบาๆ แล้วตั้งจิตว่า ขอให้บุญนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีปัญญา มีใจที่มั่นคง และพบครูบาอาจารย์ที่ดี หรืออาจจะสั้นๆว่า ขอให้บุญนี้ช่วยให้ใจของฉันเบาขึ้นอีกนิด ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่การที่เรายอมใช้เวลาหลังการทำบุญสักไม่กี่วินาที เพื่อส่งจิตออกไปในทางที่ดี นั่นคือการกำลังฝึกเจตนาและความละเอียดในทางจิตใจอย่างแท้จริง เมื่อเราทำบุญวันละบาท แล้วอธิษฐานจิตเบาๆอย่างต่อเนื่องไปทุกวัน สิ่งที่ค่อยๆเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ยอดเงินบริจาค แต่คือพื้นฐานของจิตใจเราเอง คุณอาจเริ่มรู้สึกว่า บางเรื่องที่เคยเก็บมาคิดทั้งคืน กลับปล่อยได้ไวขึ้น บางคำพูดที่เคยทำให้ใจสะดุ้ง กลับกลายเป็นแค่ลมเบาๆพัดผ่าน หรือบางความรู้สึกผิดที่เคยฝังลึก ก็ค่อยๆคลี่คลาย เพราะในทุกๆการอธิษฐานเล็กๆนั้น จิตใจเรากำลังฝึกเลือกอยู่กับสิ่งที่ดี ไม่ใช่ด้วยการบังคับ แต่ด้วยความตั้งใจอ่อนโยน มีคนถามว่าแล้วถ้าอธิษฐานไปแล้วไม่สมหวังล่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะการอธิษฐานจิตที่แท้จริง ไม่ใช่การเรียกร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดแจงชีวิตเรา แต่คือการกำหนดทิศทางของเรือใจของเราเอง เช่น วันนี้คุณอธิษฐานว่าจะเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น วันพรุ่งนี้คุณก็อาจจะรู้ตัวเร็วขึ้นตอนกำลังจะหงุดหงิด มะรืนนี้คุณอาจเลือกที่จะไม่พูดคำที่บาดใจใคร สิ่งเหล่านี้เริ่มจากเจตนาบางๆ ที่คุณตั้งไว้เงียบๆทุกวัน ลองจินตนาการว่าถ้ามีใครสักคนเริ่มต้นทำบุญวันละหนึ่งบาท แล้วอธิษฐานจิตทุกครั้งว่า ขอให้ใจของฉันเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ แค่สิบวันผ่านไป เขาอาจยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรชัดเจน แต่ถ้าหนึ่งร้อยวันผ่านไป หรือหนึ่งปีผ่านไป ไม่แน่ว่า ใจเขาอาจมั่นคงกว่าที่เคยเป็นมาในชีวิตนี้เลยก็ได้ และทั้งหมดนั้นไม่ได้เริ่มจากเงินมากมาย หรือบทสวดยาวๆ แต่เริ่มจากใจที่ค่อยๆ หัดตั้งเจตนาดีๆ ขึ้นวันละนิด บางที การเปลี่ยนแปลงที่ลึกที่สุดไม่ได้เกิดจากเสียงตะโกน แต่มาจากคำกระซิบเบาๆ ที่เราบอกกับตัวเองทุกวัน วันนี้ลองทำบุญเล็กๆ แล้วอธิษฐานสั้นๆ ดูนะครับ ไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ใหญ่โต แต่ให้รู้ว่าคุณกำลังฝึกใจให้เบาและมั่นคง ในเวลาเดียวกัน และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะรู้เลยว่าคำอธิษฐานของใจที่เบาเปลี่ยนชีวิตได้จริง